ที่สองก็คือเรื่องของอะไร fashion forward นะครับ หลังกลางภาคเป็นต้นมาเรายังอยู่ในบทที่สองอยู่เนาะคุณรู้สึกว่า vocab เนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้น มัน easy สุดเพราะเราแค่เนี่ยให้คำมาให้ definition มาเติมให้มันเหมาะกับรูปประโยคแค่นั้น แนะนำว่าทุก point ถ่ายรูปไว้ก็ดี เพราะคือข้อสอบ โอเคไหมฮะทำไมครูไม่ส่งสไลด์ให้ มันก็ง่ายสิจ๊ะในการทำข้อสอบอ่ะ เออนะครับอ่ะนักเรียนเพื่อความรวดเร็วและไม่ติดขัด เรามาเริ่มกันตรงนี้เลยนักเรียน มาดูที่ข้อแรกจ้ะ เห็นไหมเห็นเนาะ Yes, of course. นักเรียนอ่ะ describe something that many people enjoy do at around the same มี choice มาให้ อ่ะ แปลก่อนดีกว่า อ่ะอ่ะ describe something บางสิ่งบางอย่างที่ผู้คนส่วนใหญ่ enjoy enjoy คือนิยม หรือทำรอบๆ หรือว่าทำเหมือนเหมือนกัน อ่า บางสิ่งบางอย่างที่คนมักจะ enjoy หรือคนที่มักจะทำในเวลาพร้อมกัน มี choice ให้ popular trend lipstick และ pattern trend หรือ popular popular แปลว่าโด่งดังมีชื่อเสียง trend คือ trend อะนิยม อ่า ไม่ยาก ดังนั้นก็ตอบไปที่ trend yes trend อ่ะอ่ะ trend อ่า เสียงมาแล้วนะครับผู้ชายเบาๆนะ อ่ะ ข้อที่สองลูก ยาวไปเนาะอ่ะ ข้อที่สองแล้วกัน Someone or something who like by many people is จุดจุดจุด someone คือบาง บางอะไร บาง บางคน something คือ บางสิ่งบางอย่าง ที่ชอบหลายๆ คนชอบทำ บางสิ่งหรือบางอย่างที่หลายๆ คนชอบทำลูก ดู choice ไม่ยากอีกแล้ว อะไรเอ่ย popular lipstick pattern pattern คือแปลว่าลวดลาย
Popular.
ใครตอบเมื่อกี้ เอาใหม่นะ lipstick someone บางคนหรือบางสิ่งที่เราชอบทำกัน Popular เก่งมาก พานุวัฒน์เชิด ดีมากลูก popular popular แปลว่าอะไรอืม popular โด่งโด่งดัง เออ โอเค เนาะสองข้อแล้ว อันนี้ง่าย อันนี้นึกถึงเพื่อนเราในห้องนี้คนสวยๆอ่ะ อ่ะ I don't like to wear จุดจุดจุด because it's always gets on my teeth. ฉันไม่ชอบ ฉันไม่ชอบเขาเรียกว่าอะไร ทาแล้วกัน เพราะว่ามันเนี่ยชอบเลอะฟัน Yes, lipstick เลอะฟันจ้ะลูก หนูเอามาสคาร่ามาทำฟันดำแบบพี่มากหรอ เออ ลิปสติกจ้ะ <laughs> อุ้ยเล็กไป เอาใหม่เอาใหม่ลิปสติกเนาะ Lips lipstick ส่วนข้อสุดท้าย ก็ไม่ยากใช่ไหมคะ แต่เราน่าจะต้องแปลให้มันเข้าใจ The shirt has blue and red on it. เสื้อตัวนี้มีสีฟ้าและสีแดงบนตัวมัน ก็ pattern pattern คืออะไร ลวดลาย เออ pattern นะครับ นักเรียนขาในขอใบ้แล้วกัน ในนี้มีข้อสอบประมาณสองข้อแล้วนะครับ ถ้าจำได้สองคะแนนแล้ว โอเคไหมสองข้อแล้วนะ ตรงไอ้ตรงนี้ แต่คุณไม่ค่อยเป็นห่วงหรอกเนาะ vocab มันบางทีมันมันเดาแล้วมัน make sense แต่ที่ยากก็คือ grammar ซึ่งฉันก็เกลียดเหมือนกัน ฉันไม่อยากสอนเลย แต่มันต้องสอนไง grammar นะครับนักเรียนตั้งแต่เราสอบกลางภาคมา เราเรียนไปตั้งสี่เรื่อง past simple present perfect so such และ ed ing คาบที่แล้ว อ่า แต่ไม่เป็นไร เชื่อว่าทำได้เนาะครูเชื่อในตัวลูกศิษย์ครูอยู่แล้ว อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ตรงนี้ อ่ะ ทวนก่อนดีกว่า นักเรียน past simple ฉันเคยให้นิยามกับพวกหนูไว้แล้ว past ให้นึกถึงอะไรจ๊ะ สิ่งที่ผ่านมาบุคคลอะแฟนเก่าดีมาก ไม่ come back เนาะทำแล้วจบแล้วจบเลยนะครับ เออนั่นแหละเออ โครงสร้างของ past นะลูก นี่แหละ จะเป็น verb ช่องที่เท่าไหร่คะอืมอืมอืม subject บวก verb ช่องที่สองค่ะลูกสาว หืม Past simple อ่ะ ตัวอย่าง I walk my dog this morning คำถาม this morning this morning ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงใช่ไหม กี่โมงละ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงเลยช่วงเช้ามาแล้วใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้นเช้านี้มันเป็นอดีตหรือปัจจุบัน เป็นอดีตก็ past ชัดๆ ตรงๆ นะครับ ดังนั้นเมื่อเป็นอดีต walk ถ้าเป็น walk ไม่เติม ed ล่ะ เป็นช่องที่เท่าไหร่ ช่องหนึ่ง แต่ทำไมมี ed เพราะโครงสร้างมันบอกว่าต้องเป็นช่องที่สองก็เลยเติม ed แค่นี้นะคะ การดูอ่ะ ดู ed เป็นหลักจะดีมากเนาะ ซึ่งในข้อสอบก็ ed เยอะมากนะคะ ก็ไปดูกันเอาเองนะคะ เนาะ เป็นกำลังใจให้อย่างเดียว นักเรียนต้องชี้แจงอย่างนี้นิดหนึ่งนะคะ นักเรียนถ้าเป็นประ past simple เนี่ยนักเรียน ถ้าประโยคมันเป็นประโยคคำถามขึ้นมาทันทีทันใด มันจะนำหน้าด้วยคำว่า did ลูก did แค่นี้บ่งบอกถึงความเป็นอดีต verb เราไม่เปลี่ยนเป็นช่องที่สองเด็ดขาด เราจะเปลี่ยนเป็นช่องที่หนึ่งเหมือนเดิม ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนรูปเป็นอะไรอะถ้าเห็น did แล้วมันคือ past มันคืออดีต กริยาจะไม่เปลี่ยนนะครับ รูปเดิมเลย สมมติ walk เมื่อกี้ walk ก็ไม่เติม ed เป็น walk อย่างเดียวเหมือนเดิม อืม นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปสำหรับพวกหนูเรามาเริ่มทำข้อสอบกันเลย อ่ะ ข้อสอบจริงๆอีกแล้ว spoil สุดๆ คัดแล้วคัดอีกเหนื่อยมาก อ่ะ มาก่อน ประโยคคำถาม did subject verb หนึ่งค่ะ ค่ะ อืม อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อสอบก่อนนะจ๊ะ นักเรียน the accident last Sunday afternoon อ่ะคำถาม last last คืออะไร last คือสุดท้าย Sunday วันอาทิตย์ afternoon ตอนเที่ยง อ่ะ นี่คือ keyword ของประโยคนี้ลูก last Sunday afternoon วันไหนที่แล้ว วันอาทิตย์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ตอนไหน ตอนเที่ยง ตอนบ่ายก็ได้เนาะ เหตุการณ์ เอ่อ accident แปลว่าอะไร อุบัติเหตุ อุบัติเหตุ จุดจุดจุดวันอาทิตย์ตอนเที่ยง yes อ่ะ โครงสร้างค่ะ โครงสร้างของ past simple present บวกไอ้ subject บวก verb ช่องที่สองค่ะ ดังนั้นข้อไหนเป็น verb ช่องที่สองจ๊ะ D จ้ะถูกต้องนัดว่าดีทำไมล่ะคะคุณมาเรามาเจาะจงกันทีละข้อนักเรียน happen happen อันนี้มันเป็นช่องที่หนึ่งไม่ได้ผันนะจ๊ะเนาะ happen ช่องนี้ก็ช่องที่หนึ่งแค่มี s happen ตรงนี้ is am are มาทำไม is คืออะไรคะ verb อะไร verb อะไร verb to be ซึ่งเกี่ยวข้องกันไหมก็ no ดังนั้น choice สุดท้ายคือ happen ข้อนี้ตอบ B นะคะซึ่งจำมาด้วยนะขอบคุณอ่ะต่อไป did you จุดจุดจุด Sarah at the Siam Discovery yesterday อ่าสยาม Discovery เคยไปไหมครับสยาม Discovery เคยไปนะแกแบบว่าดาราใหม่ก็ไม่ไป บี เอ็น แค มาไม่เออไม่เป็นไรนะครับอืมเขาก็ไปทั่วแหละลูกอืมแต่ช่างมันเถอะมาเรามาดูดีนักเรียนมี keyword แล้วคือคำว่า yesterday yesterday แปลว่าเมื่อวานป้า yesterday เมื่อวานทำอะไรครับนอนนะครับป้านอนทั้งวันเลยเนาะอ่ะ yesterday แปลว่าเมื่อวานอ่ะนักเรียนเห็นคำว่าอะไรบ้างนักเรียนเห็นคำว่า did หรือเปล่า ยาดังนั้นไปเห็น did ช่องที่เท่าไหร่คะช่องที่หนึ่งเพิ่งจดไปเมื่อกี้เองอ่ะ meet A ใช่ไหมข้อนี้ตอบอะไร A อ่ะมาดูเหมือนเหมือนเดิมเลยนะครับ is am are เกี่ยวอะไรไหม no ตัดไปเลยกับ past ไม่มีนะลูกลูกจำไว้นะทริคอย่างหนึ่งข้อสอบนี้ถ้ามี ing มาเกี่ยวห้ามตอบเด็ดขาดเอ้ยขอโทษถ้ามี is am are มาเกี่ยวห้ามตอบเด็ดขาดนะห้ามกาข้อนั้นเด็ดขาดไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับ is am are เลยนะโอเคไหมมีในโจทย์อะไม่เป็นไรถ้ามีใน choice อะไอข้อที่เป็น is am are ไม่ต้องตอบนะไม่เกี่ยวกันนะคะโอเคไหมอ่าไปต่อ made made ช่องที่เท่าไหร่เอ่ย made ช่องที่สองดังนั้นมันมี did อยู่ดังนั้นต้องตอบช่องที่หนึ่งดีมากต่อไปประโยคปฏิเสธ I didn't จุดจุดจุด a book last night ฉันไม่ได้จุดจุดจุดหนังสือเมื่อคืนอดีตอีกแล้วดังนั้นตอบอะไรคะตอบลายอืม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  นักเรียนเห็นคำว่า did ไหม มี did ไม่ต้องผันลูก ดังนั้นเป็นช่องที่หนึ่ง อืม นักเรียนเห็น did เห็น did ไม่ต้องผัน โอเคไหม did คุมกำเนิดมาก ดังนั้นน่าจะตอบอะไรในเมื่อเห็น did แล้วไม่ผัน read เฉยๆ อืม นะครับ นักเรียนไปจำสองข้อบนมาเนาะ ข้อสอบนะครับ ออกจริงนะอันเนี้ย การันตี สามแล้วนะสามได้แล้วมั้ง vocab ก็ง่าย เออ อ่ะ ไปกันต่อ อันนี้อะไร อันนี้ present perfect อ่ะ มันกลับมาแล้วนักเรียนเห็น present perfect นึกถึงบุคคลท่านไหน
นายกลุงตู่
ฮะ ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนใช่ไหมลูก present perfect tense ใช้กับเหตุการณ์ที่ทำตั้งแต่ อดีตจนถึง ปัจจุบันอย่า โครงสร้างของมัน นักเรียนจำเพลงอันนี้ได้ไหมที่ฉันให้ร้องน่ะ present perfect ทำแต่เด็กจนถึงตอนนี้ have has บวก verb three เจอกี่ทีก็มี since for ไม่ใช่ science นะจ๊ะ since for นะครับ นักเรียนจำให้ได้แค่ have has since for แค่นั้น เนาะไอ้ verb สามอ่ะถามว่าจำได้ไหม เราจำ verb สามช่องได้ไหมคะกริยาสามช่องเราจำได้ไหม ไม่ได้อยู่แล้วกูยังจำไม่ได้เลย มันเยอะ เนาะดังนั้นให้ดู have has กับ since for เอา เนาะ อ่ะ เรามาที่โจทย์กันดีกว่า ข้อแรก Sam จุดจุด at this college for two years Sam ที่มหาลัยนี้เป็นเวลาสองปีแล้ว คำนี้มี for ที่บ่งบอกว่ามันคือ present perfect นะ มี for แล้วอ่ะ แล้วเราต้องมาดูจ้ะ มันก็เลย have has แล้วที่เราต้องมาเลือกใช่ไหมคะ มาดูแซมมีกี่ท่านคะ
สอง
แซม
อ๋อคนเดียว
แซมไอ้หนู แซมมีคนเดียว ดังนั้น have หรือ has คะ has ชัดเจนมาก has แล้วทีนี้ทีนี้ทีนี้มาดูที่ choice ข้อ C กับ D ตัดออกนะ ไม่นับเพราะว่าเป็น have มาดู A หรือ B
บี
present perfect ทำเด็กๆตรงนี้ have has บวก verb
บี
three ดังนั้นตอบ
บี
B ค่ะ เออ ดู have has อย่างเดียวไม่ได้ต้องดู verb three ด้วยเนาะ อย่ามองข้าม verb three นะจ๊ะ ก็คือยังไงคะ ใช่ค่ะ มันผ่านอยู่แล้ว อันนี้ไม่ไม่มีเงื่อนไขไหนที่ไม่ผ่าน อันนี้ผ่านหมดเลย อืม อ่ะ หนึ่งข้อในข้อสอบแล้วนะ ไปไป John นักเรียน John the new manager for almost five years John จุดๆๆเป็นผู้จัดการประมาณห้าปีแล้ว อืม อืม present perfect continuous ตรงนี้ have has อืม new เป็นการบ่งบอกดีกว่า ว่าไอ้จอห์นเนี่ย อยู่ที่นี่มาเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็คือ almost อ่าความรู้ almost นักเรียน almost แปลว่าอะไรจ๊ะเคยเจอคำนี้ไหม almost แปลว่ามากที่สุดก็ได้ อีกความหมายหนึ่งของ almost คือเกือบ อืม เกือบเป็นห้าปีแล้วอะ อีจอนี่เป็น manager เป็นผู้จัดการใหม่ที่นี่เนี่ยเป็นระยะเวลาเกือบเกือบห้าปีแล้ว แสดงว่าเป็นนานแล้วใช่ไหมคะ ปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่ใช่ไหมคะยากดังนั้น have has บวก verb three ข้อนี้ไม่ยากเพราะว่าให้ has มาข้อเดียวเลยคือข้อ B boy yes แค่นี้แหละ และข้อสุดท้ายของวันนี้แหละ นะครับ I haven't อ่า haven't haven't เป็นประโยคปฏิเสธ ไม่เป็น since last week อ่านักเรียนในโจทย์ให้ since มา จึง last week last week คือ สัปดาห์ที่แล้ว เนาะ I haven't อ่ะคำนี้ให้ have มาด้วย I have แล้วเราต้องมาดูว่าไหนคือ verb three คะ อ่ะ วิเคราะห์ see อันนี้ verb หนึ่งไม่นับเอาออกไป seeing ing ไม่เกี่ยว ตัดออกไป มีแค่ saw กับ seen ละ อ่า เคยเจอไหมคำนี้กริยาสามช่อง see saw seen ข้อนี้ตอบ seen ตอบ D yes แค่นี้แหละ นะครับ ครูรู้สึกว่าไอตัวข้อสอบเองอะที่พวกหนูจะเหนื่อยสุดๆ น่าจะเป็น part ของ reading reading ให้ paragraph ใช่มันไม่ยาก แต่บางคนไม่รู้ความหมายเลย มันก็แปลยากใช่ไหมนักเรียน อืม อ่า อันนั้นไม่รู้ไม่ได้สอน <laughs> อันนั้นครูคนอื่นเนาะไม่เกี่ยวกับฉันนะครับอ่ะนักเรียนมาดูเรื่องสุดท้ายที่ครูสอนไป week ก่อนเลย adjective ที่เป็น ed กับ ing ed ใส่ ed มาสะท้อนถึงความรู้สึก ความรู้สึกอยู่ภายในใจใช่ไหมจ๊ะอ่า ความรู้สึกมันอยู่ข้างในตัวเรา ส่วน ing แสดงถึงความรู้สึกที่มองต่อคนภายนอก อีหลอนนี่แลดูเด็กเรียนมาก อีหลอนนี่เรียนอ่อนมาก อีดอนอีดอนนี่ดื้อมาก เออ นั่นคือแววตาที่เรามองคนอื่น มองคนภายนอก เนาะครับ อืม นั้นเราลองมาทำสักข้อแล้วกัน นี่ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เป็น ed นักเรียน อันนี้ควรถ่ายมาก อันนี้ข้อสอบ อันนี้มันยากเหรอคะอะไรนะ อันเมื่อกี้พอยอ่าขอดูหน่อยโอเค อ่ะ
กูขอได้ปะล่ะติวเตอร์อะ
ง่วงแล้วนะคะ เรามีเวลาอีกสิบห้านาทีเนี่ยแต่ไม่เป็นไร ฉันรักพวกเธออยู่แล้ว ฉันปล่อยอยู่แล้วนะคะอ่ะ เรามาดูที่ข้อนี้ข้อสุดท้าย เรียน อันนี้ต้องนะ yes มา มาดูกัน I was จุดจุดจุด when I saw my boyfriend with another girl แกเจ็บจี๊ด It was a จุดจุดจุด experience
ขอได้ปะล่ะติวเตอร์
มาดูก่อน สอนวิธีวิเคราะห์ให้นะคะ นักเรียน I was ฉันมีความรู้สึกว่า ตกกระจาย ตกกระจาย I saw my boyfriend ฉันดูผู้ชายของฉัน แฟนของฉันกับสาวอื่น แก แล้วก็ it was an experience มันเป็นประสบการณ์ที่แย่สุดๆ อ่ะ ทีนี้มาดู I was จุดจุดจุดอ่ะ I was I พูดถึงใคร ตัวฉัน ดังนั้นความรู้สึกนี้เป็นของใคร ของฉัน ใช่ไหมคะ อ่ะ ดังนั้นเราก็มาหาเลย เมื่อเป็นความรู้สึกของเราต้องเป็น ed หรือ ing คะ ed ดังนั้นตัดออกเลยข้อ A ตัดไม่นับ ข้อ D ตัดไม่นับเพราะเป็น ing เนาะ อ่ะ ความอย่างนี้ก็คือข้อ B กับข้อ C ละ อ่ะ แน่นอนว่ามันก็คือ ed อยู่แล้วนะครับ แต่ it was a experience มันคงเป็นประสบการณ์ที่แย่ ประสบการณ์ที่แย่คือเราตัดสินอีสาวที่มันเดินกับแฟนเราใช่ไหมคะ ว่ามันก็คงอีนี่โง่มากมันเดินกับสามีฉันอะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ เออจะด่าอะไรก็ด่าเนาะเออ ดังนั้นลูก เมื่อเราเจ็บจากภายใน แต่เรานินทาอีนี่อยู่จากภายนอกที่เราเห็น ดังนั้นข้อนี้ตอบ B จด เอ้ยไม่ใช่จดสิ ถ่ายไว้นะคะ อันนี้ก็ข้อสอบอีกแล้วนะคะ